นายภารุพงษ์ พงษ์จีนา เลขที่ 14 ครับ เจ้าเป็นไผนะครับ เปิดใจเรียง ร้อยเรียงเรื่องเล่านะครับ คือผม เกิดมาทำไมทุกวันนี้มีความสงสัย ผมชื่อนายภารุพงษ์ พงษ์จีนา เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลา 2536 เป็นคนจังหวัดชุมพร เป็นลูกคนเดียว เป็นคนขี้เล่นร่าเริง และเข้ากับผู้คนได้ง่ายครับ สิ่งดีๆนะครับ คือ สิ่งดีๆ ที่ทำในชีวิตของข้าพเจ้า เราทำความดีในสิ่งที่ควรทำ รู้แนวทาง พาชีวิตสู่จุดมุ่งหมาย และนำไปให้ครอบครัวมีความสุขครับ ข้อที่ 3 นะครับ เจ้ามีความมุ่งหมายใน ชีวิตเจ้ามีความมุ่งหมายใดในชีวิตเจ้า คือผมก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของผมก็คือ การเรียนให้จบมีงานมีการทำที่ดีครับ และมีผู้คนคบหามากมายครับ 4 วิเคราะห์ตนเอง โดยใช้ SWOT ครับ เป็นคนที่ กลัวในสิ่งที่ไม่ได้ทำครับ พอได้ทำแล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ข้อที่ 5 เรียนทบทวน ความรู้สึกในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ผม ได้รู้ว่าชีวิตควรทำอย่างไรต่อไป และชีวิตประจำวันของเรานั้นมีอะไรอยู่มากมายที่เราให้น่าค้นหาครับ